สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา review นาฬิกา Casio G-Shock รุ่น gw-2320SF นะครับนาฬิกา Casio รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นหนึ่งนะที่ใช้ทั้งระบบทับโซล่าแล้วก็ระบบที่ใช้ในการปรับตั้งเวลาด้วยคลื่นวิทยุแบบ Multiband 6 นะครับฟังก์ชันของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็ทั่วไปนะเหมือนกับนาฬิกา Casio G-Shock ในกลุ่มพื้นฐานนะครับก็คือแสดงเวลานะครับบอกเวลาของเมืองต่างทั่วโลกนะมีฟังก์ชันในการจับเวลาเดินหน้านะครับหรือ stopwatch นะแล้วก็จับเวลาถอยหลังนะครับ countdown timer แล้วก็มีการตั้งปลุกได้ 5 รายการนะครับ มีการแจ้งเตือนรายชั่วโมงนะครับ ซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้ก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะที่มักจะเจอในนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นทั่วๆไปนะครับ แต่จุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่เคสภายนอกนะที่เขาดีไซน์ให้มันมีความแบบสมบุกสมบันหน่อย งั้นถ้าเปรียบเทียบในแง่ของฟังก์ชันนะนาฬิการุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วฟังก์ชันมันก็เหมือนกับ รุ่นที่นิยมอันนึงก็คือรุ่น GW 6900 นะครับ การใช้งานนะครับฟังก์ชันต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่หน้าตาเท่านั้นเองนะ แล้วก็ขนาดตัวเรือนเนี่ยเรือนทางขวามือตัว gw-2320SF เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเปรียบเทียบการแสดงผลนะครับตัว gw-2320SF เนี่ยการแสดงผลตัวเลขต่างๆมันก็จะดูใหญ่กว่าตัว gw-6900 เรือนทางซ้ายมือเล็กน้อยนะ เรียกได้ว่าถ้าดูที่หน้าปัดเนี่ยใช้พื้นที่ในการแสดงผลข้อมูลเนี่ยได้เต็มที่เลยนะครับ ในขณะที่รุ่น gw-6900 เนี่ยมันจะมีไอ้วง 3 วงเนี้ยบางคนอาจจะมองว่ามันเกะกะเหลือเกินนะ เพราะว่ามันก็กินเนื้อที่หน้าจอไปครึ่งหนึ่งอ่ะนะเพื่อใช้แสดงผลไอ้3วงเนี้ยนะครับ ในขณะที่เรือนทางด้านขวามือเนี่ยพื้นที่หน้าจอส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ใช้ในการแสดงผลข้อมูลนะตัวเลขต่างๆ ได้มากกว่านะครับ งั้นในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา review นาฬิการุ่นตัว gw-2320SF ตัวนี้กันนะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยตัวเลขรุ่นนะครับมันจะลงท้ายด้วยคำว่า SF นะ SF เนี่ยมันมาจากคอลเลกชันหนึ่งของ Casio G-Shock นะครับเราเรียกว่าเป็น Fire Package นะครับคือในแต่ละปีเนี่ยทาง Casio G-Shock จะออกนาฬิกามาชุดหนึ่งนะครับซึ่งจัดอยู่ในกลุ่ม Fire Package นะบางปีก็อาจจะออกมา 2 เรือน 3 เรือน 4 เรือนแล้วแต่นะครับโดย Fire Package คืออะไรนะ Fire Package เนี่ยทาง Casio G-Shock เขานิยามว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่นะเริ่มต้นความท้าทายใหม่ๆในชีวิตอะไรเงี้ยนะครับเหมือนกับปลุกพลังไฟในตัวเราอะไรเงี้ยนะให้แบบมีกำลังใจนะครับมี passion ในการใช้ชีวิตมีความกล้าที่จะท้าทายหรือเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยนะโดยนาฬิกาที่อยู่ใน Collection Fire Package เนี่ยมันก็จะมีรุ่นแตกต่างกันไปในแต่ละปีนะครับอย่างนาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาตัวหนึ่งที่อยู่ใน Fire Package ของปี 2020 แล้วก็นาฬิกาที่อยู่ใน Collection นี้เนี่ยเขาจะขายมาพร้อมกับกล่องนาฬิกาที่มันมีลักษณะเหมือนเป็นหีบนะครับก็จะดูแบบพรีเมียมขึ้นมานิดนึงนะแต่ในแง่ของตัวนาฬิกามันก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะมันก็เหมือนกับรุ่นพื้นฐานทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าสีที่ใช้หรือลักษณะกรอบอาจจะต่างกันไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับอย่างนาฬิการุ่นนี้ที่อยู่ใน Collection Fire Package นะครับปี 2020 เนี่ยก็จะใช้โทนออกแบบสีส้มอะไรเงี้ยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูฟังก์ชันของนาฬิกาตัวนี้กันนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับตัวหน้าปัดเนี่ยก็แสดงข้อมูลขนาดใหญ่นะโดยวงกลมทางด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะแสดงระดับของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ แสดงการเปิดโหมด power saving นะครับอย่างที่บอกนะนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันจะมีทั้งระบบทับโซล่านะครับแล้วก็มีระบบ Multiband 6 ด้วยนะซึ่งก็บางครั้งจะเรียกว่าเป็น Solar Atomic นะหรือ Radio Solar ก็แล้วแต่นะครับก็จะทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถจะชาร์จพลังงานให้กับตัวเองได้นะครับผ่านตัวโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งอยู่บนหน้าปัดนาฬิกานะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับตั้งเวลาเทียบเวลาด้วยตัวเองได้ผ่านระบบ Multiband 6 นะครับแต่ระบบ Multiband 6 เนี่ยมันก็จะใช้ได้ในบางประเทศนะที่อยู่ในรัศมีของการรับสัญญาณนะครับจากเสาส่งสัญญาณทั่วโลก 6 ต้นที่หน้าปัดทางด้านบนขวาเนี่ยก็จะแสดงวันของสัปดาห์นะครับแล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็จะแสดงเดือนนะครับแล้วก็วันที่อย่างนี้วันที่ 28 เดือน 12 ด้านล่างก็จะแสดงเวลาปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็นาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็มีระบบพลิกข้อมือไฟติดด้วยนะหรือ Auto EL นะครับเดี๋ยวเราลองดูโหมดอื่นๆของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็กดปุ่มซ้ายล่างนะ ครับโหมดถัดมาก็จะเป็น World Time นะครับก็จะแสดงเวลาต่างๆทั่วโลกนะการเปลี่ยนเมืองก็ใช้ปุ่มทางด้านขวานะครับในการเลื่อนเพื่อเปลี่ยนเมืองนะครับโดยปุ่มขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นการเลื่อนเปลี่ยนชื่อเมืองไปทางทิศตะวันออกของแผนที่โลกนะครับในการรุ่นนี้เนี่ยการเลื่อนเมืองเนี่ยนะครับมันใช้ทั้งปุ่มขวาบนและขวาล่างนะก็คือทำหน้าที่เป็นปุ่ม forward reverse นะครับเนื่องจากว่าในการรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มไฟแยกนะเพราะฉะนั้นปุ่มขวาบนเนี่ยมันไม่ได้เป็นปุ่มเปิดไฟนะครับมันก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถจะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ง่ายนะฮะโหมดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้งปลุกนะครับหรือ alarm ซึ่งอันนี้เนี่ยการตั้งปลุกมันก็จะมีเนี่ยนะครับ alarm 1นะ alarm 2 alarm 3 alarm 4แล้วก็ snooze alarm นะหรือการตั้งปลุกซ้ำนะครับแล้วก็ hourly time signal ก็คือเป็นการแจ้งเตือนทุกๆต้นชั่วโมงนะครับโหมดถัดไปนะครับก็จะเป็น stopwatch นะหรือเป็นการจับเวลาเดินหน้านะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น countdown timer นะหรือจับเวลาถอยหลังนะครับซึ่งไอตัว countdown timer ก็จับเวลาได้สูงสุด 24 ชั่วโมงนะถ้าเราเซตเป็น 00 เนี่ยก็จะนับเวลาถอยหลังนะ24 ชั่วโมงนะครับงั้นโหมดถัดไปนะครับก็จะกลับมาที่หน้า Home Time Keeping นะก็คือบอกเวลาปัจจุบันนะครับแค่นี้เองนะคือฟังก์ชันก็เป็นพื้นฐานทั่วไปอะนะครับเหมือนกับนาฬิกา Casio G-Shock ที่เป็นพวก Solar Atomic ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ใช้ง่ายเรือนหนึ่งนะครับตัวเลขข้อมูลต่างๆที่ปรากฏบนหน้าจอมีขนาดใหญ่นะแล้วก็ปุ่มกดง่ายด้วยนะครับโดยปุ่มของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่นะเนี่ยครับมันจะกดง่ายงั้นถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวรุ่น GW6900 เนี่ย ไอตัว 6900 นี้ปุ่มจะเล็กนิดนึงนะ คือมันเป็นสเตนเลสอะนะครับปุ่มเล็กนะอันนี้ปุ่มใหญ่กว่าหน่อยนึงนะแต่เป็นพลาสติกตรงนี้นะแต่แกนข้างในก็จะเป็นโลหะเหมือนกันนะครับอย่างถ้าเปรียบเทียบกับตัว GW6900 เนี่ยจะพบว่าขนาดความหนาก็พอๆกันแต่ตัวหน้าปัดตัว GW2320 SF ตัวนี้ก็จะมีขนาดเล็กกว่านิดหนึ่งนะครับจริงๆตัวนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันก็จะมีรุ่นอื่นอีกนะที่ใช้เลขรหัสคล้ายๆกันนะครับก็คือรุ่น GW2310 นะความแตกต่างระหว่าง GW 2310 แล้วก็ GW2320 เนี่ยมีต่างกันแค่จุดเดียวก็คือไอตัวกรอบที่มันเป็นโลหะข้างในเนี่ยนะครับถ้าเป็นรุ่น GW2310 เนี่ยกรอบด้านในเนี่ยมันจะเป็นสแตนเลสเงาๆแต่ถ้าเป็น GW2320 หรือตัวนี้เนี่ยกรอบด้านในมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับที่อาจจะทำสีมาอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีความด้านๆหน่อยจะไม่ได้เงาเหมือนกับรุ่น GW2310 นะครับอันนั้นมันจะขัดเงามานะนอกนั้นฟังก์ชันการใช้งานกรอบสายทุกอย่างใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะคือรุ่นนี้เนี่ยมันมีปุ่มไฟแยกด้วยมันอันนี้ก็จะดีมากนะครับในแง่ของการใช้งานในการเลื่อนเปลี่ยนค่าต่างๆอ่ะนะปุ่มขวาบนมันก็จะกลายเป็นปุ่ม reverse นะครับอันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งนะครับของทาง Casio G-Shock นะที่เป็น Solar Atomic นะครับเราจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะความนิยมเนี่ยมันสู้รุ่น GW6900 ไม่ได้อะนะครับอย่างตัวเนี้ย คนจะนิยมใช้กันมากกว่านะด้วยหน้าตาที่มันเป็นเอกลักษณ์อะนะครับ แต่ฟังก์ชันการทำงานทั้ง2เรือนนี้เหมือนกันเลยนะใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับบางคนอาจจะมองว่าไอ้รุ่นตัว GW2320 หรือ 2310 เนี่ยหน้าตามันอาจจะดูเฉยๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะแต่จุดเด่นสำหรับผมนะก็คือหน้าปัดเนี่ยมันใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่อะนะครับไม่มีการตกแต่งอะไรเกะกะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มา review นาฬิการุ่นนี้ให้ดูนะครับอาจจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักนะครับแต่ในแง่ของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ